สาธุบุญคือเก่าพี่น้องคะตอนนี้นะคะก็มาถึงนะคะเจดีย์ เพชรสุวรรณนะคะณวัดสันติธรรมารามพี่น้องนะคะสถานที่ตั้งค่ะอยู่บ้านหนองคันนะคะ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะคะ พระธาตุเจดีย์เพชรสุพรรณนะคะ พี่น้องนะคะธรรมสัญจรค่ะเมื่อนี้กะ ร่วมถวายทอดเทียนพรรษานะคะแล้วก็ถวายต้นเงินนะคะร่วมบุญนะคะ กับวัดถ้ำผาใหญ่นะคะโครงการธรรมสัญจรนะคะ ข้างข้างในบนศาลาไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ สาธุนะคะขอน้อมกราบ
เพื่อนมาแบบไรล่ะ
องค์พระเจดีย์พระธาตุนะคะ
เอาในตัวอำเภอปทุม ทักไปโลก นอนของที่มันก็ร้อนมันปวดกระดูกกระเลี้ยงกินดู
อาจารย์สุพิษนะคะ
ยาผู้ชายไปกินเบ้าเงินน้ำเด้อเอาให้ในที่เน็ต เห็นไหม ว่ามันหมดเป็นเงินมัน เฮ้ย จับว่าพอจิตมือกับตัวมายาก็ต้องให้ครับคนละ แล้วมันกระดูกพัน
กราบนมัสการอาจารย์ครับผม
คืนคุณเนี้ย
ประชาสัมพันธ์ด้วยคุณแม่ สภาพเนาะสภาพถวาย เทียนพรรษานะครับเนาะ คุณพิชิตพงศ์นะครับ เกียรตินะครับจากจังหวัดชลบุรี พัทยานะครับเนาะคนที่สองครับ คุณสุธิดา
องค์พระธาตุเจดีย์
คุณพาว นะครับ
นะคะ
เก้า
นี่ก็เป็นด้านหน้านะคะ
คุณแม่ วิรยานะครับ
นะกล่าวนะโมสามจบนะคะคำสวดบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
เมืองท่อนพลอยเมืองท่อนพลอย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จากสีแดงนะครับพี่น้อง เพื่อนนั่นหนาเลยว่าเพื่อนนั่นหนาเลยผมอ่านชื่อไป เพื่อกระชับเวลาจะน้อยนะครับคุณครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณแม่วรัญญา นาท่านพลอยนะครับ
อิติปิโสภควานะมามิหังตัง
แล้วก็ คุณแม่
ภควันตังปรมะสารีริกธาตุ
วิญญาณรักนะครับเพชรปี
ยาสัตถิงอรหังสัมมาสัมพุทโธ
บ้านสีบ้านสีบน
วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
คุณแม่ สุวิทย์นะครับ
อนุตตโรปุริสธรรมสรถิสัทธา
เรือน
เทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
เรือนทองนะครับบ้าน ศรีอุดม
สาธุนะคะ
แม่ดวงจันทร์
เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ
นะครับพัฒนาเรื่องที่น่าเชื่อ คุณแม่ดวงจันทร์นะครับสว
นะคะเป็นพุทธคาถาจากมหาจักรพรรดินะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศีลหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรันวรังคันธังสีวรีจะมหาเถรัง อะระอหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธ ธัมมะสังฆปูเชมิ สาธุเจ้าค่ะนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอพรได้เลยนะคะ อันนี้คือบริเวณด้านในนะคะ